เอาเบอร์ลูกชายมาดู เลขดื้อด้าน มีอบายมุขอยู่รอบตัว ไม่เชื่อฟังไม่เออเขาเขาใช้คำว่ามีแม่น้ำสองสายไหลมาชนกันปะทะกันอย่างรุนแรง
โอ
นึกออกไหมคะคืออารมณ์สุดขั้วอะไรอย่างเงี้ยสอนบอกเอาตายละรีบเปลี่ยนเลขมือถือลูกด่วน
้เออ
เปลี่ยนใช้เลขตบท้ายปิดท้ายด้วยห้าห้าห้า
อืม
คือเลขห้า ห้าเลขห้าเนี่ยคือเลขอันนี้เป็นศาสตร์ของทางดวงดาว คือดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวแห่งการศึกษาการเรียนความยุติธรรมความมั่นคงในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สอนก็เลยเอามาปิดท้าย คือเลขเนี่ยมีเจ็ดตัวใช่ไหมคะสองตัวแรกคือตัวตนของเราสองตัวหลังคือสิ่งที่กำลังจะเกิด สอนก็เอาห้าห้าห้ามาปิดท้ายให้เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดของลูกชาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกเนี่ยจำภาพนั้นในหัวแม่นเลยเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มายืนเงี้ย ยืนเท้าสะเอวนะคะแม่แม่แม่ทำอะไรกับเฟรมเนี่ยอ๋อทำไมล่ะลูกเนี่ยเฟรมเดี๋ยวนี้เที่ยวไม่สนุกเลย เฟรมไม่อยากออกไปเที่ยวนอกบ้านเลยเฟรมเนี่ยต้องอยู่บ้านอ่านหนังสือแล้วอ่านไม่ทันเนี่ยเฟรมกลุ้มใจมากเลย
อืม
เที่ยวเที่ยวไม่สนุกเนี่ยแต่แต่ก่อนรู้สึกบ้านเหมือนนรกเขาพูดอย่างนี้นะคะ
เออ
ตอนนี้กลายเป็นอยากอยู่บ้านไม่ทำให้เฟรมไม่อยากไปเที่ยวกับเพื่อน พี่ไปเปิดประตูห้องลูก เจอเขาทำอะไรอยู่รู้ไหมคะ
ทำไม
นั่งอ่านหนังสือแล้วร้องไห้ ถามว่าลูกร้องไห้ทำไมอ่านหนังสือไม่ทัน คนอย่างเฟรมเนี่ยนะอ่านหนังสือไม่ทันร้องไห้
เออแล้วชีวิตในครอบครัวของสอนทุกทุกวันนี้ก็สงบราบเรียบดี
รับเรียบแล้วลูกน่ารักมาก
ลูกลูก ลูกลูก
ลูกตอนนี้กลายเป็นเทพบุตรโอ้โหทำอะไรให้เด็กๆ
จริงเหรอ
thanks mom thanks mom you are so nice thanks mom ตลอดเวลา
อ
พี่บอืกโอ้
ม
ตายแล้วโหราช่วยฉันขนาดนี้ คือเลขลูกทุกคนสวยหมดค่ะ
สุขใจละสุขใจ